เรียบร้อย หนึ่ง หนึ่งแต้ม โดนไหม ไม่โดนก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว เรียบร้อย หนึ่ง หนึ่งแต้ม นี่เลยมานี่เลย โดนหัว จังๆโดนจังๆ มาแอบดูเหรอ ตัวสวยอยู่นะครับ นะครับ ตัวก็น่าจะประมาณครึ่งกิโลได้ครับ เนี่ย มาแล้วแต้มแรก ตามต่อครับมันๆครับ สวัสดีครับสวัสดีทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ออกมายิงปลากับพรานปลาPL เหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้ก็ก่อนเปิดคลิปนี่ก็ ใส่ไปแล้วครับ หนึ่งเป้งหนึ่งตัว ก็ยิงอยู่ตรงปลายปืนนี่เนาะ ตรงปลายปืนนี่ ก็ได้ไว้ตัวสวยเลยครับ ก็อย่าลืม ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมให้ผมด้วยครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย วันนี้ก็ มาเปิดคลิปที่ หมายต้นสักครับ ต้นสักเอหมายมหาชน ก็ยังไม่ได้ขึ้นไปครับ นี่ครับลักษณะของต้นไม้ ขึ้นตรงนี้ขึ้นไปตรงนู้น แต่ยังไม่ได้ขึ้นครับแดดมันร้อนครับเลยอาศัยร่มเงาต้นไม้ยืนอยู่ข้างล่างนี่ ก็ ไปติดตามรับชมลุ้นดูครับ ว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัวกลับบ้าน แต่ที่แน่ๆหมานมาแล้วหนึ่งแต้ม ครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ ก็มีฝูงปลานิลน้อยครับ อยู่ประมาณสักยี่สิบตัวได้นะลอยกันเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่นะแต่มันตัวน้อย ยิงไปก็น่าจะไม่โดนครับ ถึงจะเป็นฝูงก็ยิงไม่เคยโดนครับเป็นฝูงนี่ ยิงผ่าฝูง นอกจากจะฟุกจริงๆ แต่มันตัวไม่ใหญ่ครับปลาทำไมตัวไม่ใหญ่ก็ไม่รู้อันนี้ ตามต่อครับ ปลานิลนะครับ ข้าม ข้ามเหรอ ไม่แน่ใจว่าใช่ปลาหรือเปล่านะครับ อยู่ข้างในป่านั่นเลย โดนไหมนะ โอ้ ปลาจริงด้วยแต่ไม่โดน ลูกออกซ้าย โดนไหม โดนดิ โดนสิครับ โดนไปแล้ว อย่าพันนะ อุ้ย อุ้ยหลุดหรือยัง โดนเต็มไหม เต็มไหม โอ้ ติดอะไรอีกเหรอ ติดอะไรทำไม ทำไมต้องติด โอ้ติดยากครับ ติดละ ปลานิลครับตัวเมื่อกี้ ขออนุญาตหาวิธีเอาก่อนครับ เดี๋ยวค่อยดูใหม่ ตัดกล้องก่อนครับไม่แน่ใจว่าเป็นปลานิลหรือปลาช่อนนะครับ ลองยิงดูครับเผื่อโดน อะไรวะ โอ้รีบเกิน เป็นแบบนี้เนาะ ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เอาปลาตัวเมื่อกี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับ เนี่ย ปลดออกแล้ว เผื่อลึกเกินเกือบไม่โดนครับโดนท้องนิดเดียว เนี่ยโดนท้องตรงนี้ ไซส์ก็ เล็กกว่าตัวที่ได้ตัวแรกเนาะ เนี่ย ไซส์เล็กกว่า จับเต็มสองมาแล้วครับมันๆครับตามต่อครับ ตามต่อครับ มือสั่น นี่ เอาครับคุณผู้ชมแต้มที่สามเราก็มาแล้วครับตอนยิงไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าผมเปิดกล้องไว้แล้วลืม จะไปกดซ้ำมันเลยเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสโลว์ครับ นี่ครับตัวปลา ไซส์ก็ประมาณนี้ครับ มาแล้วครับแต้มสามมันๆครับ เก็บปลาก่อน ตามต่อครับยิงอยู่ตรงนี้ครับ ยิงมาจากทาง ด้านหลังนี่ครับนี่นี่ ตรงช่องนี้ครับปืนก็อยู่ตรงนั้นอยู่ โอเคครับ ลงมาปลา เก็บปลาก่อนครับ ตามต่อครับเผื่อมันอีก สามแต้มแล้ววันนี้ครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ถ่าย ก็ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มานั่งพักหลบแดดอยู่ที่ศาลาแดงครับนี่ ศาลาหลังคาสีแดง ก็มานั่งดูปลาผุดครับ ผุดอยู่ตรงนี้ที ตรงโน้นทีครับ ผุดใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วก็หยุดตอไม้ข้างหน้านี่แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ นั่งไปนั่งมาก็เจอปลานิลเป็นฝูงเลยลอยอยู่ข้างนอกตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย แต่ว่าพอจะยิงลมมาพอดี เปิดกล้องว่าจะยิงแล้วครับ ลมก็มาพอดี แม่ประจวบเหมาะจริงๆเหมาะช่างเหมาะเจาะจริงๆ พอเจอปลาเนี่ยลมมาทันที ผุดขึ้นตรงนั้นครับใหญ่ใหญ่มากๆไอ้ตรง ตรงข้ามต้นสะเดาที่ผมยิงปลานวลจันทร์ใหญ่ได้ เมื่อ ปลายปีที่แล้ว <coughs> เดี๋ยวพักหนึ่งครับ พักหนึ่งพักร้อนสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปต่อ ตอนนี้ร้อนมากครับ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย <laughs> ส่วนปลาก็ยังคงสามแต้มเหมือนเดิมอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะมีแต้มที่สี่ที่ห้าเพิ่มไปหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะมีแต้มเพิ่มไหม ก็ตามลุ้นกันครับ นั่งพักเหนื่อยก่อน โดนไหมไม่โดนก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ไม่โดนก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว อ้าว อ้าวอ้าวหลุดไปยัง เห็นตัวปลาสักทีอ่ะ นี่ ตัวสวยอยู่ นี่ครับแต้มที่สี่มาแล้ว มันมันครับ อู้ โอ้นึกว่าเชือกเกือบจะขาดที่จริงมันเป็นรอยมัด ครับมันมันครับแต้มสี่มาแล้ว ตามต่อครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะสรุปผลงานวันนี้ก็ได้สี่แต้มครับ ก็ตัวสวยอยู่นะ ครับ สี่แต้มครับวันนี้ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ มือสั่นครับหิวข้าว เดี๋ยวหาข้าวกินก่อนครับเดี๋ยวค่อยตัดคลิป ครับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ